ข้อ 2 ดาวเทียมสื่อสารมีประโยชน์อย่างไร ข้อ 1 ช่วยพยากรณ์อากาศ ข้อ 2 ช่วยในการหาทิศทาง ข้อ 3 ช่วยสะท้อนสัญญาณวิทยุ ข้อ 4 ช่วยในการคมนาคมทางอากาศ เขาถามน้องนะว่าชื่อไอ้ดาวเทียมมันก็บอกแล้วว่าดาวเทียมสื่อสาร ถ้าน้องรู้ว่าปัจจุบันนี้ดาวเทียมมีประโยชน์กับชีวิตเรามากมายเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร คมนาคม ทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งในด้านทางการอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ ดาวเทียมมีบทบาทมากเพราะว่ามันสามารถรับรู้ข้อมูลได้อย่างละเอียด แล้วก็สามารถรู้ข้อมูลต่างๆได้ล่วงหน้าด้วย ทีนี้ เขาถามประโยชน์ของดาวเทียมสื่อสาร อย่างเช่นข้อ 1 บอกว่าช่วยพยากรณ์อากาศ ชื่อก็บอกแล้วว่าสื่อสารถูกไหม เพราะฉะนั้น ตัวที่ใช้พยากรณ์อากาศถามว่าใช่ดาวเทียมสื่อสารไหมไม่ใช่ จะต้องเป็นดาวเทียมที่เกี่ยวกับด้านอุตุนิยมวิทยา ซึ่งดาวเทียมที่ช่วยพยากรณ์อากาศเนี้ยเขาจะถ่ายภาพทางอากาศออกมาเลยนะ ก็จะเห็นว่ามีลมพายุก่อตัวที่ไหน อยู่จุดไหน มุมไหน บริเวณไหน ความกดอากาศเป็นยังไง เขาก็จะช่วยพยากรณ์ด้วยว่า อ๋อ ถ้ามีสภาพเป็นอย่างนี้ บริเวณนี้หนาว อีกกี่วันบริเวณถัดไปจะหนาว อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของการพยากรณ์อากาศ ซึ่งมาจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งใช้เกี่ยวกับดาวเทียมในการ บอกข้อมูลได้นะคะ ส่วนข้อ 2 ช่วยในการหาทิศทาง หาทิศทางไม่ได้เกี่ยวกับการสื่อสารเลยจริงปะ จริงๆหาทิศทางดูง่ายๆก็รู้เนาะ ดูจากเข็มทิศก็ได้ ดูจากดาวเทียมก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเอารายละเอียดแค่ไหน ส่วนข้อ 3 ช่วยในการสะท้อนสัญญาณวิทยุ อันนี้น้องงง เอ๊ะ สัญญาณวิทยุแล้วเกี่ยวไงกับการสื่อสาร จริงๆแล้วเนี่ย ดาวเทียมทางการสื่อสารเนี่ยเขามองในภาพรวมเลยนะ คำว่าการสื่อสารน้องเคยได้ยินคำว่าโลกสมัยนี้มันแคบลงไหม แคบลงเพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทั่วโลกเลยโดยอาศัยแค่ดาวเทียม มีคุยโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้แป๊บเดียวถูกปะ เพราะว่าดาวเทียมสื่อสารตัวเนี้ย เราใช้ทั้งในเชิงของโทรศัพท์ โทรสาร การถ่ายทอดไม่ว่าจะถ่ายทอดฟุตบอลข้ามประเทศ ถ่ายทอดทางวิทยุ ถ่ายทอดทางโทรทัศน์ ใช้เกี่ยวกับดาวเทียมทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการส่งสัญญาณวิทยุเนี่ย ที่เราฟังกันทั่วประเทศเนี่ย เขาก็เหมือนจะส่งจากสถานีรับที่พื้นดิน ส่งไปยังดาวเทียมแล้วกลับมาที่ตัวรับคลื่นใช่ไหม อันนี้ก็คือหน้าที่ของดาวเทียมสื่อสารในการกระจายวิทยุนั่นเองฉะนี้ก็ถูกอันนี้แหละเป็นหน้าที่ของดาวเทียมสื่อสาร ส่วนข้อ 4 ช่วยในการคมนาคมทางอากาศ การคมนาคมทางอากาศไม่ได้เกี่ยวกับการสื่อสารถูกปะส่วนใหญ่ตัวนี้ก็เกี่ยวกับพวกของการบิน และนอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับข้อ 1 คือ ถ้าน้องพยากรณ์อากาศได้ว่าเป็นอย่างไร น้องก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันจะบินได้หรือยังไงถูกไหม ว่าจะบินตามเส้นทางไหนยังไงประมาณไหน อันนี้ก็คือประโยชน์ของดาวเทียมสื่อสารอีกอันนึง เอ้ยขอโทษค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของดาวเทียมพยากรณ์อากาศหรือด้านอุตุนิยมวิทยาอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็ผิดนะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องมีข้อเดียวก็คือข้อ 3 ซึ่งช่วยในด้านการถ่ายทอดสัญญาณวิทยุซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของดาวเทียมสื่อสารนั่นเองนะคะ